ใครว่าหอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่นะ โอ้โห สบายดีเหรอครับโอ้โหอยู่ตรงนี้เหรอครับ โอ้โห อยู่ตรงนี้เลยเหรอโอ้ยหอบหมอนมา หอบตุ๊กตามาโอ้ยมาอยู่มุมเนี้ย ฮะ โอ้ยมุมปัดมุมเดิมเนี่ยชอบจังเลยมุมเนี้ย หอบหมอนทุกวันเลยเนี่ย โอ้โห ไม่นอนเหรอครับ ฮะไม่นอนเหรอครับ นอนบ้างครับ อุ๊ยอุ๊ย